สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับ วันนี้เสาร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุดสัปดาห์นี้มีฟุตบอลลีกกลับมาลงเล่นกันครบเหมือนเดิมนะครับ ยังไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้มีโปรแกรมลงเล่นกันเยอะเลย แต่ว่าเกมที่ผมเลือกมาวิเคราะห์ฝากคอบอลคือเกมที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับแมนซิตี้จะเจอกับทางด้านฟูแล่มคิกออฟกันในช่วงเวลาตีสามตรงนะครับ เหมือนเดิมฝากไว้ทุกวันทุกคลิปนะครับ at อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ at อี เอ เค เก้าสิบเก้า ใครอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ พูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลหรือจะเข้ามาขอทัศนะเพื่อแนวทางในการไปรับชมในการไปเชียร์ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลย มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ at อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ ฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับซิตี้ชื่อชั้นดีกว่าแน่นอนนะครับ เป็นทีมเดียวที่เก็บได้ เก้า แต้มเต็มจากการลงเล่นการลงเล่น สาม เกมแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดก็ชนะทางด้านนิวอานัดล่าสุดเนี่ยแมนซิตี้ก็บุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟูแล่มเองเนี่ยเพิ่งลงเล่นในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับนะนัดล่าสุดก็เสมอสเปอร์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะจุดโทษมานะครับ เจอกันเมื่อปีที่แล้วซิตี้ชนะได้ทั้งไปทั้งกลับชื่อชั้นตัวนักเตะก็ต้องบอกว่าดูซิตี้ดีกว่า วันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีเควินเดบรอยกับสโตนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเกมรุกยังมีทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์ฟิลโฟเดนแจ็คกิลิสเบราโดซินวาฮูลินอวาเลสเป็นตัวเลือกนะครับ ตรงกลางนั่นปึ๊กครับโรดี้โควาซิตแนวรับมีดีอาร์สไควอลเกอร์นะครับแล้วก็มีนาธานอาเก้ประตูเป็นแอร์เดสันแล้วก็กวาเดโอน่าจะยืนเป็นแบ็กซ้ายเหมือนเดิม ส่วนฟูลแลมนะครับ ตัวชูโรงกาลูกิเมเนสเลสเปไรล่าบ๊อบบี้ลิสรวมไปถึงแฮร์รี่วิลสันแล้วก็ทางด้านแฮร์ริสันลีดนะครับก็จะเป็นตัวหลักของฟูลแลมในวันนี้นะครับ ก็ดูแล้ววันนี้เนี่ยก็เชื่อว่าซิตี้เองน่าจะเดินหน้าบุกด้วยสไตล์ฟุตบอลของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับสไตล์ของซิตี้ก็เจอทีมไหนที่เล่นในบ้านของตัวเองก็เดินหน้าใส่คู่แข่งแน่ ยุคหลังๆซิตี้อาจจะไม่ได้บุกแบบโหดๆแต่เปอร์เซ็นต์การครองบอลจังหวะการเข้าทำยังดูเหนือกว่าคู่แข่งเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบวิธีการเล่นก็คงจะเป็นไปตามสเต็ปนะครับเล่นเรื่อยๆครองบอลเรื่อยๆหาช่องหาจังหวะแต่ว่าเกมรุกที่มีเออร์ลิงฮาแลนด์ค้ำอยู่ในแดนหน้านี่อันตรายตลอดนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยซิตี้น่าจะถล่มทางด้านฟูลแลมนะครับเล่นเรื่อยๆยิงได้เรื่อยเดี๋ยวสกอร์มาเองนะครับแนวรับอย่างดียอปอย่างทีมรีมไม่น่าจะต้านทานแนวรุกอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์เบร์นาโดซินวาฟิลโฟเดนแล้วก็แจ็คกิลิชได้นะครับ สองศูนย์ สามศูนย์ ผมว่าน่าจะยิงถึงสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปกันที่เบรนท์ฟอร์ดกับบอร์นมัธนะครับคู่นี้ชอบที่เจ้าถิ่นนะครับเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านถือว่าเป็นจุดแข็งครับแนวรุกโยฮันบิซ่าแล้วก็เอบูโมสองตัวนี้อยู่เลยนะครับแนวรับบอร์นมัธไม่น่าจะต้านได้ ผมก็เชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะเอาชนะทางด้านบอร์นมัธไปได้สองคู่วันนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจ้าบ้านหมดเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเบรนท์ฟอร์ดใครอยากรับทัศนะเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะครับ at อี เอ เค เก้าเก้า ครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ